โอ้
โอ้โห
เมื่อกี้เห็นไปนั่งอยู่ตรงนู้น
อ๋อใช่ครับผมพอดีผม take turn จากดาวเสาร์ที่ผมซื้อไว้ มาที่โลกนะครับผม
จริงเหรอ
เพิ่งรู้ไว้ว่า ไม่ได้กลับมานานมาก
อืม
เพราะจริงๆมีธุระจริงๆจะมาถอนฟันที่บ้านคุณ
อืม
ใช่ได้ข่าวว่าบ้านคุณนี่กินเนื้อที่เกินครึ่งของโลกไปแล้วใช่ไหม
ใช่จริงๆตอนคุณลงจอดเขาบอกว่าเขาต้องการเนื้อที่ประมาณ2 เอเคอร์
2 เอเคอร์
2 เอเคอร์ผมเลยบอกว่าก็ให้ลงจอดเปิดมันไม่ได้เกินรั้วบ้าน
เดี๋ยวทอยไม่รู้นะ
ก็เลยให้ลงจอดไปนี่ก็เลยดีใจที่ขอบคุณมากที่มาแล้วก็เดินทางมาไกลมากๆ โอ้ย
บ้านคุณรวย มากเลย
ดีขึ้นเก่งขึ้น เยี่ยมเยี่ยม ภารกิจของมันวันนี้วันเดียวเลยคือพูดยังไงก็ได้ให้ถึง7พยางค์ วันนี้เลยขอบคุณมากที่เดินทาง มาจากพื้นที่ของคุณแล้วก็ไกลมากเลยแล้วก็แน่นอนนะครับทุกคนครับนี่คือ เพื่อน2คนของผมนะครับที่เจอใน Kingdom นะครับ ครับผม ชวนมา
อ่า
ด้วยกันเอางี้ก่อนนะ
อืม
ไปทีละประเด็น
มันเริ่มจากยังไงเนี่ย
มึงรอกูก่อนของมึงอะ เดี๋ยวกูคุยแน่
อ่ะค่อยๆมา
ทอยก่อน ทอยนี่ผมจะบอกว่านี่น่าจะเป็นครั้งที่สอง
ใช่
ใช่ไหมครั้งที่สองครั้งแรกเราเล่นคือเพลงดอกไม้ที่รอฝนเนี่ย ที่ทุกคนฟังกันมากมายมันไปหลายสิบล้านแล้วเนี่ย คุณจะสังเกตเลยว่า แทบไม่มีภาพที่ผมกับทอยร้องด้วยกันเพราะเราร้องด้วยกันคือครั้งเดียวท้วน
ผมร้องเองยังไม่มีเลย
ดูก็รู้ว่าเพื่อนไม่ชอบเพลงนี้นะครับว่า
ชอบผมชอบ
อ๋อชอบ
แต่ผมอยากเก็บไว้ร้องกับคุณไง
โอ้
สาววายมาสมองไหลแล้วเนี่ย
อยากรู้ว่าไอ้สองคนก็มาวันเดียวแล้วเต็มที่นะ คือดอกไม้ที่เราฝนนะครับเพราะฉะนั้นครั้ง เมื่อกี้ที่เราเล่นกันไปเนี่ยถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เล่นนะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง แล้วก็ผมว่านี่คือ rare item มากๆคือมีโอกาส ทำเพลงด้วยกันแล้วก็ผมว่านี่แหละเป็นโอกาสเหมาะที่สุดสำหรับแฟนๆสุรุ่ยสุร่ายใน EP 03 นี้นะครับขอบคุณมากที่ร้องไปด้วยกันอย่างดังลั่นเลยนะ ขอบคุณมาก ซึ่งนั่นคือทอย แล้ว แล้วทำไมพอมันมาออก คือปีที่แล้วทอยมา feat ใช่ไหม
เออ เออ
แล้วมันไม่ออกเพลงของมันเลยใช่ป่ะ
เออเพราะอะไรวะ
คือผมที่ผมเคยพูดว่า Kingdom ทำให้ผมแบบว่ามีไฟกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ก็หนึ่งเพลงถ้วน
แล้วที่ตลกคืออะไรรู้ป่ะ วันก่อนเจอทีมงานทอย แล้วทีมงานทอยก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ทอยเขาจะออกเพลงใหม่แล้ว
อืม อืม
เรามาทำคอนเทนต์ถ่ายกันว่าพี่ทอยเนี่ยเขาจะออกมาเพลงสไตล์ไหน
อืม
เออแล้วก็ถ่ายกันไปว่าเออเป็นฮิปฮอปอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็มาเจอทอยที่ซ้อม
อ่ะ
ถามทอยออกเพลงใหม่แล้วเป็นไงขอฟังหน่อยทอยบอกไม่มีเลยพี่ ไม่มีเพลงใหม่เลย
ตอนเนี้ยคือจะเพลงอะไรไหนก็ตามติดใจเรื่องไฟมันอย่างเดียวไฟมันแวบเดียวจริงเหรอเพื่อน
เพลงเดียวถ้วน
คือ Kingdom เราเล่นกี่รอบครับสองสามรอบ
เออ
สองสามรอบใช่ไหม เล่นกันตั้งนานไฟมันขึ้นมาแฟบเดียวเงี้ย เหมือนหมุนเตาแก๊สแล้วแตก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 แล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้ว่าเส้นทางดนตรีมึงน่าเป็นห่วงพอๆกับกูเลย แต่ครับนั่นก็คือทอยครับ
ขอบคุณครับ
เติมไฟให้เขาเยอะๆวันนี้คุณเติมไฟหรือยัง ชอบมากด้านล่างบอกตะโกนพี่ทำ mini heart หน่อยครับพี่ทอย เอานิ้วโป้งออกด้วยค่ะเอานิ้วโป้งออกด้วย และถัดมาครับนี่คือ อีกคนหนึ่งที่ ผมปวดหัวกับมันมากกับการมีมันเป็นเพื่อนครับ แน่นอนนะครับนี่คือเจฟครับเจฟเนี่ยจะเข้ามานอกเหนือจาก สุดยอด คือใครรู้ป่ะ เอางี้ คืออันนี้ผมเดานะผมเดา ว่ามันอ่ะกลัวไม่มีคนกรี๊ด มันเลยไปกุเรื่องไอ้ผ่าฟันคุดแมวอะไรของมันอ่ะ กลัวทุกคนไม่ได้เตรียมตัว กลัวทุกคนเขากรี๊ดอยู่แล้ว
คือจริงๆอ่ะความจริงคืออะไรรู้ป่ะ ความจริงเนี่ย
มึงแต่งตัวเหมือนพรีเซนเตอร์น้ำพริกเลยอ่ะ
คือผม ไม่ จริงๆพอดีที่ดาวเสาร์เขาจัดงานราตรีสโมสรของหม่อมแม่มา
อ๋อ
เลยพอดีมาเสร็จมาจากงานแล้วก็เลยมาที่ผ่าฟันคุดพอดี คือจริงๆไม่คืออย่างเรื่องผ่าฟันคุดคือผมจะไปผ่าฟันคุดอยู่แล้วเดือนนี้
อ่ะยังไง อ่า
แล้วพอ แฟนคุณเนี่ยก็ถามมากๆเขาว่าผมจะไปไหมจะไปไหมผมก็นึกอะไรออกได้อย่างแรกคือผมก็นึกถึงฟันคุด ผมก็เลยตอบว่าผมจะไปผ่า
รู้ใช่ไหมมึงไม่ต้องตอบทุกคำถามที่เขาถามมึงก็ได้ เพื่อนรู้ใช่ไหม
ผมก็เป็นคนแบบก็อยากเขาอยากให้คำตอบเออ
โอ้โหแล้ว ถ้าเพื่อนผ่าฟันคุดนี่หน้าเพื่อนไม่ยุงเป็น
ผ่าฟันคุดจะไม่น่าเร็วลงอีก
ใช่ใช่ไหม พอผ่าแล้วอะเหมือนหน้าเราก็จะเข้าไปไง
อ๋อเหรอ
ใช่ซึ่งตอนนี้สันกรามเพื่อนอะคือลูกโป่งถ้าลอยไปชนคางนี่แตกเลยนะ แหลมกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
กูก็ไม่แน่ใจว่าพอจะบาดใจมึงได้หรือเปล่า
เฮ้ย คุยเรื่องการแพทย์มันก็ดึงเข้าไปครินช์จนได้
มันเป็นสไตล์
ความครินช์ครับผม
เดอะทอยมันจะรู้ไหมว่าเราหัวเราะ
ซึ่งเจฟเนี่ยนอกเหนือจากคอนเสิร์ตเนี่ยเจฟจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในอัลบั้มใหม่ของผมด้วย ที่จะทำด้วย ซึ่งเพลงเมื่อกี้ที่เราร้องไปเนี่ยชื่อเพลงว่า Time Flies
ครับผมซึ่งจะเล่นครั้งแรกที่นี่
ใช่แล้วก็ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้ด้วย
ครั้งต่อไป EP 4 เลยอ๋อ
เล่นทีเดียวพอเล่นอะไรมาก
โอเคโอเค
จังหวะขึ้นไปเมื่อกี้แล้วร้องเพลงนี้คุณประทับใจไหม
ประทับใจจริงๆผมเป็นคนที่ฝึกลูกคอมาประมาณหนึ่งแล้วแต่ไม่คิดว่าเราจะได้ลูกคอธรรมชาติ
แป๊บนึง กูกลัวมันเดินออกไป
กูรอร้องเพลงอยู่
เออลืมรอน้ำรอคอนเสิร์ตกินน้ำรอเลยกินน้ำรอเลยเพื่อนกินน้ำรอเลย โอเค วอร์มคอรอกลัวปากรอพวกกูไม่ได้พวกเนี้ย คือ Time Flies นี่เป็นเพลงที่ผมว่า
อ้าวแล้วเรียกไอ้สวยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
ฮะ
ขอเล่าก่อน
อ๋อโอเคเอาละ
แล้วคุณก็จะเห็นพวกเราขึ้นไปนะครับผมเราจะมีจังหวะที่กระตุกอย่างเงี้ย ให้บอกเธอไปก็คงไม่หมด เราต้องควบคุมเกร็งท้องกันอย่างรู้เลย
แต่ถ้าย่อไงถ้าคุณย่อหน่อยมันจะลดแรง
มันย่อไปแล้วกลัวเบลไปด้วยอ่ะ
พูดตรงๆนะ คอนเสิร์ตหน้านะกูว่ากูเป็นจ่าพนมแน่เลย คอนเสิร์ตเนี้ยขึ้นเยอะมากเลยจนบางทีก็งงว่า ร้องเพลงจริงๆตอนไหนวะ อ่ะแต่ว่า ผมชอบเพลงนี้ของเจฟมาก Yellow Leaf เป็นเพลงที่แบบผมอยากให้มีคนฟังเยอะๆแบบเยอะขึ้นไปอีกผมรู้สึกว่ามันเพราะมากแล้วก็นั่นแหละ พอชอบเพลงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเจฟอยู่กับเพลงช้าๆอย่างเงี้ย มันสื่อสารผมก็เลยดึงเข้ามาทำ Time Fly ซึ่งเพลงนี้ก็น่าจะปล่อย หลังคอนเสิร์ตนี้
ใช่
Time Fly
ถ้าไม่ปล่อยก็แปลกๆนะ
ใช่ใช่ พร้อมกับอัลบั้มใหม่ของผมเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากไปด้วยทั้งผลงานของทอยที่จะปล่อยเร็วนี้แล้วก็ผมกับเจฟเร็วๆนี้นะครับ เอาล่ะไหนๆเพื่อนมาแล้วรู้สึกว่า เราจะมาร้องแค่นี้ไม่ได้นี่เป็นไงเหมือนสคริปต์ทั้งที่ไอ้นี่พูดแล้วกูรอร้องเพลงอยู่ นี่ไหนๆนี่ถือเป็นการรวมตัวที่ยากที่สุดครั้งในประวัติศาสตร์
ต้องครับผม
โดยเฉพาะกับทอย
เห็นด้วย
โอเคอยู่ไหมเพื่อน ถ้าเราจะร้องอีกสักเพลงเพื่อนจะโอเคไหม
ให้สามเพลงเลย
รอบหน้านะเราต้องไปเป็น guest มา
ดีกว่า
ถ้างั้นเรา merge ใช่ป่ะ เอาเพลงเราสามคนลงกันเพลงเดียวแล้วให้เป็นแฟนร้องด้วยกันนะ